สวัสดีครับผมทนายปริญ ทนายปอนปอน YouTube Channel ครับ วันนี้ เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องเก็บเห็ดกันดีกว่าครับ เรื่องเก็บเห็ดเนี่ยเราได้ยินกันมาครั้งหนึ่งแล้วนานมาแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อประมาณสัก สองสาม ปีศาลฎีกาเพิ่งพิพากษา ลงโทษจำคุกตายายเก็บเห็ดไป ซึ่งซึ่งเมื่อไม่นานมานี้นะครับ เมื่อ สองสาม วันนี้ก็ได้มีกรณี ของการเก็บเห็ดเหมือนกัน แต่ทีนี้ เป็นผู้หญิงล้วนนะครับ สามคน เข้าไปเก็บเห็ด ในบริเวณสถานีเพาะชำกล้าไม้ จังหวัดแห่งหนึ่งทางภาคอีสานนะครับ ผู้หญิงสามคนที่ว่า คนแรกน่าจะอายุ หกสิบ ปีต้นๆ ส่วนคนที่สองนามสกุลเดียวกันกับผู้หญิงคนแรก เห็นว่าเป็นลูกสะใภ้นะครับ อายุก็คงยังเรียกว่าคุณยายไม่ได้ สำหรับคนสุดท้ายนะครับ น่าจะเป็นเพื่อนบ้านกันกับผู้หญิงคนที่หนึ่ง อายุก็ใกล้ๆหกสิบแล้วนะครับ เรื่องนี้มีอยู่ว่าผู้หญิงสามคนเนี่ยนะครับ เข้าไปเก็บเห็ดในสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นสถานีเพาะชำกล้าไม้ ซึ่งถือว่าเป็นหน่วยงาน ของทางราชการนะครับ สังกัดกรมป่าไม้ เมื่อเข้าไปเก็บเห็ดในสถานที่แห่งนี้ ทางท่านหัวหน้าสถานี เพาะชำกล้าไม้ ก็ได้มีการเข้าไปสอบถามครับ และควบคุมตัว ผู้หญิงสามคนไว้พร้อมกับของกลางก็มีตะกร้า มีพลั่วสำหรับขุดหาเห็ด และในตะกร้านั้นก็มีเห็ดอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นหัวหน้าสถานีก็ได้มีการโทรศัพท์ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ให้มายังที่เกิดเหตุแล้วก็ควบคุมผู้หญิงทั้งสามคนไปที่โรงพัก เมื่อไปถึงโรงพักได้มีการ แจ้งความดำเนินคดีกับผู้หญิงสามคนนี้ในข้อหาลักทรัพย์ในสถานที่ราชการ และในข้อหาบุกรุก เหตุการณ์ก็ไม่ได้ดำเนินการไปแบบปกตินะครับ ได้มีท่านผู้กำกับโรงพัก ได้มีท่านปลัดอำเภอ ซึ่งได้รับมอบหมายจากท่านนายอำเภอ มาร่วมไกล่เกลี่ย คงเห็นว่าเป็นเรื่องของชาวบ้าน เข้าไปเก็บเห็ดโดยไม่ตั้งใจ แล้วก็ เห็ดที่เก็บไปนั้นก็มีจำนวนไม่มากเท่าไหร่ ก็มีการไกล่เกลี่ยกัน หลังจากนั้นต่อมา ทางท่านหัวหน้าสถานีเพาะชำกล้าไม้ ก็ได้ดำเนินการถอนแจ้งความ แต่เรื่องมันไม่จบง่ายๆครับ เพราะ การ ลักทรัพย์ ในสถานที่ราชการ การบุกรุกซึ่งเข้าไปสามคน ถือว่าเป็นคดีอาญาแผ่นดิน ยอมความไม่ได้ครับถอนแจ้งความแล้ว พนักงานสอบสวน ต้องทำสำนวนคดีต่อไป ตามกระบวนการเพื่อส่งสำนวนไปให้อัยการพิจารณา ซึ่งอัยการก็จะพิจารณาสำนวนสอบสวนที่ตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐานสอบ ปากคำพยานบุคคลไปถ่ายรูปสถานที่เกิดเหตุไปทำแผนที่เกิดเหตุ เมื่อรวบรวมสำนวนแล้วก็ส่งให้อัยการ อัยการก็จะพิจารณาจากพยานหลักฐานเหล่านี้แหละครับในสำนวนสอบสวนของตำรวจ แล้วจะมีคำสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องผู้ต้องหาต่อศาล เรามาดูทีละข้อหาเลยนะครับที่ท่านหัวหน้า สถานี เพาะชำกล้าไม้ ได้แจ้งความเอาผิดผู้หญิงทั้งสามคนนี้ ข้อหาแรกครับ ลักทรัพย์ในสถานที่ราชการ ลักทรัพย์ปกติเบสิกทั่วไปก็ ถือเป็นเรื่อง ธรรมดานะครับแต่ถ้ามีสถานที่ราชการมาเกี่ยวข้องไปลักทรัพย์ในสถานที่ราชการ ถือว่ามีเหตุฉกรรจ์ โทษหนักขึ้นทั้งโทษจำคุกและโทษปรับ สำหรับอัตราค่าประกันตัวในข้อหานี้นะครับ ในชั้นพนักงานสอบสวนนั่นคือชั้นโรงพักในชั้นอัยการรวมไปถึงชั้นศาล วงเงินประกันตัวในข้อหานี้ประมาณ หนึ่งแสน ถึง สองแสน บาท สำหรับข้อหาต่อไปนั่นคือข้อหาบุกรุกนะครับ ถ้าบุกรุกธรรมดาก็ถือว่าเบสิกชิวๆครับแต่ถ้ามีการบุกรุกกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป ถือว่ามีเหตุฉกรรจ์ โทษก็สูงขึ้นหนักขึ้นทั้งโทษจำคุกและโทษปรับ อัตราวงเงินการประกันตัวก็อยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น บาท ทั้งข้อหารักทรัพย์ในสถานที่ราชการและข้อหาบุกรุก โดยร่วมกันกระทำผิดตั้งแต่สองคนขึ้นไปเป็นคดีอาญาแผ่นดินนั่นหมายความว่ายอมความกันไม่ได้มีใครไปแจ้งความแล้วแม้จะถอนแจ้งความตำรวจก็มีหน้าที่ต้องดำเนินคดีทำสำนวนสอบสวน ส่งพนักงานอัยการเพื่อพิจารณาสั่งคดีต่อไปว่าจะฟ้องหรือไม่ฟ้อง ท่านจะเห็นนะครับว่าการเป็นผู้ต้องหานั่นคือถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิด ไม่ใช่เรื่องสนุกครับ ไม่ใช่เรื่องบันเทิง ประการแรก ต้องพิมพ์มือครับ ประการต่อไป ต้องประกันตัว ซึ่งการประกันตัวก็อยู่ในดุลพินิจของพนักงานสอบสวน อยู่ในดุลพินิจของพนักงานอัยการและอยู่ในดุลพินิจของศาล อาจจะ ปล่อยตัวชั่วคราวหรือที่เรียกว่าให้ประกันตัวโดยไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ใดๆก็ได้นะครับแล้วแต่กรณีกรณีไป หรือจะเรียกหลักทรัพย์เพื่อเป็นหลักประกันว่าบุคคลคนนั้นจะไม่หนีไปไหนจะมาตามกำหนดนัดของเจ้าหน้าที่เมื่อนัดหมายให้มาฟังคำสั่ง นี่ถ้าสุภาพสตรีทั้งสามท่านต้องตกเป็นผู้ต้องหาอย่างสมบูรณ์แบบ และต้องใช้ เงินหรือหลักทรัพย์ในการประกันตัว ผมว่าเป็นเรื่องที่ ลำบากนะครับ เพราะเงินไม่ใช่น้อยๆ ดูตามเนื้อข่าวคดีนี้นะครับ ข้อเท็จจริงไม่แจ้งชัดนะครับว่ามี การบุกรุกเข้าไปในเขต ป่าสงวนแห่งชาติหรือไม่ แต่ถ้าเป็นกรณีที่สถานที่แห่งนี้ สถานที่เกิดเหตุ สถานีเพาะชำ กล้าไม้ อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ก็จะมีอีกหลายข้อหาตามมานะครับ ตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติและพระราชบัญญัติป่าไม้ เห็ดซึ่งขึ้นอยู่ในป่าถือว่าเป็นของป่า การจะไปเก็บของป่าไปหาของป่าจะต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงาน นั่นคือเจ้าหน้าที่ที่ดูแล ป่าสงวนแห่งชาติแห่งนั้นๆ หรือพนักงานเจ้าหน้าที่อาจจะประกาศเป็นคราวๆไปให้ประชาชนเข้าไปเก็บของป่าได้ เข้าไปเก็บของป่าในเขตป่าสงวนได้เป็นคราวๆไป ผู้ใดเข้าไปเก็บของป่า โดยไม่ได้รับอนุญาตมีโทษทั้งจำคุกและโทษปรับครับ อ๋ออีกเรื่องนึงครับ ของป่านั้นมีทั้งของป่าธรรมดาและของป่าหวงห้ามนะครับ ถ้าเป็นของป่าหวงห้าม ตามพระราชบัญญัติป่าไม้ ได้กำหนดไว้ว่าจะต้องมีประกาศเป็นกฎหมายอีกฉบับหนึ่งนั่นคือพระราชกฤษฎีกาประกาศว่า สิ่งใดถือว่าเป็นของป่าหวงห้าม ผมยกตัวอย่างนะครับ มีสองชนิดนะครับที่พวกเรารู้จักดีประการแรกคือกล้วยไม้ป่าทุกชนิด และชิ้นไม้ เศษไม้ยางไม้ของไม้กฤษณาถือว่าเป็นของป่าหวงห้ามครับ ส่วนของป่าตามความหมายในพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาตินั้น เห็ดครับถือว่าเป็นของป่า แม้จะไม่ใช่ของป่าหวงห้ามก็ตาม การไปเก็บเห็ดในเขตป่าสงวนแห่งชาติต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงาน หรือเจ้าพนักงานได้ประกาศอนุญาตให้ประชาชนเข้าไปเก็บเป็นคราวๆไป เมื่อเกิดเป็นคดีความมันก็ต้องดำเนินไปตามกระบวนการยุติธรรม มีการสอบสวน มีการส่งสำนวนไปให้อัยการ อัยการพิจารณาว่าจะฟ้องหรือไม่ฟ้อง ถ้าฟ้องคดีก็ขึ้นไปสู่ศาล ต้องพิจารณาพยานหลักฐาน ท้ายสุดศาลจะเป็นคนพิพากษา ทีนี้เรามามองในแง่มุม ความจำเป็นและเหตุผลของแต่ละฝ่ายแต่ละส่วน ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้กันดีกว่าครับ เรามาแชร์ความคิดกัน พวกท่านมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์ได้นะครับ ผมรับฟังทุกคอมเมนต์ ในมุมมองของผมนะครับ เริ่มจากหญิงชาวบ้านสามคนออกไปหาเก็บเห็ดป่า ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของวิถีชีวิตนะครับ ที่จะต้องทำมาหากินออกไปหาข้าวของออกไปหาอาหาร มาเพื่อกิน มาเพื่อดำรงชีพ หรืออาจจะหามาเพื่อขาย นำเงินมาใช้จ่ายซื้อปัจจัยสี่ ในมุมของผม จากพฤติการตะกร้าใบเดียว เห็ดจำนวนหนึ่งซึ่งไม่เยอะมาก แล้วก็มีพลั่วหรือเสียมนี่แหละครับ หนึ่งอัน ไปสามคน ผมว่าคงไม่ได้ทำเพื่อการค้าขายใหญ่โต หรือทำเพื่อธุรกิจนะครับ ผมจึงมองว่า ทั้งสามคนไปด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไปเพื่อหาอาหาร มาทำกับข้าว มาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ทีนี้มาดูในมุมของหัวหน้าสถานี เพาะชำกล้าไม้กันนะครับ แน่นอนครับ ท่านเป็นข้าราชการ ดูแลสถานที่ราชการ เมื่อมีใครเข้ามาโดยไม่แจ้งก่อน และมีพฤติการที่ทำให้เข้าใจได้ว่าจะเข้ามาเอาของราชการ เอาทรัพย์สินของราชการไป ทำให้ทรัพย์สินของราชการเสียหาย ผมว่าท่านหัวหน้าสถานีก็อยู่ในสถานะที่กระทำได้ไม่ผิดนะครับ เป็นข้าราชการก็ต้องปกป้องผลประโยชน์ของทางราชการและสถานที่ราชการ ไม่ให้ใครเข้ามาทำลายหรือว่าเข้ามาโดยไม่มีเหตุอันสมควร ดังนั้นการไปแจ้งความ ผมว่าไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ การที่ไม่ไปแจ้งความโดยไม่มีเหตุจำเป็นหรือเหตุอันสมควร อาจจะโดนข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ถูกตั้งกรรมการสอบวินัย ถูกดำเนินคดีอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ทีนี้เรามาดูในมุมของพนักงานสอบสวน นั่นคือตำรวจนะครับ เมื่อรับตัวผู้ต้องหา และมีการแจ้งความคดีเป็นคดีอาญาต่อแผ่นดิน ยอมความไม่ได้ แม้มีการถอนแจ้งความแล้ว พนักงานสอบสวนก็มีความจำเป็นที่จะต้องทำสำนวนสอบสวน รวบรวมพยานหลักฐาน ให้เสร็จสิ้น ตามหน้าที่ มิฉะนั้นก็โดน หนึ่งห้าเจ็ด เช่นเดียวกันครับ เมื่อรวบรวมพยานหลักฐานแล้ว จึงส่งให้พนักงานอัยการพิจารณาต่อไป ทีนี้มาดูมุมของอัยการนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้สำนวนการสอบสวนหรือการสอบสวนได้ดำเนินไปถึงไหนแล้ว คงยังไม่เสร็จหรอกครับ จับผู้ต้องหามาได้หนึ่งคน จะช้าก็ตรงที่ตรวจลายพิมพ์นิ้วมือ เพราะใครเป็นผู้ต้องหาต้องพิมพ์ลายนิ้วมือทุกคนครับ ส่งไปตรวจที่ ทะเบียนประวัติอาชญากรว่าเคยมีต้องคดี อื่นมาก่อนหน้านี้ หรือว่าหลบหนีหมายจับคดีอื่นหรือไม่ ซึ่งกระบวนการนี้ใช้เวลาครับ คงต้องรอสักพักหนึ่ง เมื่อรวบรวมพยานหลักฐานเสร็จสิ้นส่งไปให้อัยการ อัยการก็จะพิจารณาว่าจะฟ้องผู้ต้องหาเป็นจำเลยต่อศาล หรือไม่ การฟ้องคดีดังกล่าว จะก่อให้เกิดประโยชน์หรือเป็นประโยชน์แก่สาธารณะหรือไม่ สิ่งเหล่านี้แหละครับ ทุกภาคส่วน ทุกองค์กร ทุกบุคคลล้วนมีเหตุผลในการพิจารณา เราต้องเข้าใจทุกฝ่ายนะครับ ผมก็ได้แต่หวังว่าเรื่องนี้จะจบลงได้ด้วยดี นั่นหมายความว่าสุภาพสตรีทั้งสามท่านไม่ต้องไปต่อในชั้นศาล แต่ก็สุดแท้แต่นะครับ เราไม่อาจก้าวล่วงการใช้ดุลพินิจหรือการทำความเห็นของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง ครับก็เป็นอันว่าเรื่องของการเก็บเห็ดในครั้งนี้ ข้อเท็จจริงไม่เหมือนกับการเก็บเห็ดในตำนาน ซึ่งเกิดขึ้นมานานแล้วนะครับ คนละเรื่องนะครับ เรื่องนั้นข้อเท็จจริงเป็นอีกอย่างหนึ่งเลย ซึ่งเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง ส่วนเรื่องนี้ตะกร้าใบเดียวครับ พลั่วหนึ่งอันครับ สาวแก่สองคน ลูกสะใภ้หนึ่งคน ครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังทนายปอนปอน YouTube Channel นะครับ ถ้ามีเรื่องไหนน่าสนใจและผมมีเวลาอีก แน่นอนครับ ผมจะใช้เวลานี้เพื่อมาคุยกับท่านมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายและแง่มุมในการมองเรื่องนั้นๆ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับทุกท่านนะครับ ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องทนายปอนปอนให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ